ครับผมสวัสดีครับ ในวงการเรียกกันพี่อำนาจนะครับจากอำนาจเซ็นเตอร์นะครับเราเองเนี่ย co กับ Solar Energy DD มาจริงๆมาหลายปีแล้ว รู้จักกับพี่หนุ่มมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสดีนะฮะได้ co กันอีกครั้งหนึ่งมาติดระบบ Hybrid นะครับที่ ID Dental Clinic นะฮะ เขาเรียกว่าเป็น Hybrid on off grid นะครับ ถ้าเป็นระบบโซล่าเนี่ยระบบนี้จะทันสมัยที่สุดแล้วณตอนนี้ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็น2 option ด้วยกัน คือ option แรกเนี่ยสามารถ feed เป็น on grid เพื่อแชร์ในทั้งระบบในตอนกลางวันได้ด้วย แล้วอีก option หนึ่งเนี่ยมันสามารถทำเป็น backup นั่นหมายความว่าเราสามารถต่อแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไป เวลาไฟฟ้าดับเนี่ยเราสามารถเอาแบตเตอรี่ตรงนี้มาจ่าย load backup ที่แยกไว้แล้ว ที่คลินิกตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทำฟันนะฮะแสงสว่างแล้วก็ปั๊มลมเวลาฉีดน้ำอะไรต่างๆนะครับพวกนี้จะเป็น load สำคัญสำคัญที่จำเป็นต้อง backup แน่ๆเลยนะครับคลินิกเนี่ยเขาใช้ไฟตอนกลางวันใช่ไหมฮะเราจะเอา option เนี้ยเรา option ที่เป็น on grid เนี่ยกดค่าไฟกลางวันลงมาลดค่าไฟกลางวันเหมือน on grid ทั่วๆไป ด้วยจุดอ่อนของ on grid เนี่ยเวลาไฟฟ้าดับเนี่ยระบบ on grid ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยมันจะดับตามไปด้วยนะครับลูกค้าก็ไม่มีไฟใช้ นะแต่ระบบ Hybrid ตรงนี้มันสามารถเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป แล้วสามารถเวลาไฟฟ้าดับเนี่ยเอาแบตเตอรี่ตรงนี้มา support load เขาเรียกว่า load emergency load นะครับ load ที่เป็น load backup ที่เป็นกลุ่มโดยเฉพาะซึ่งไม่เกินกำลังของอินเวอร์เตอร์ หลักๆเลยนะบ้านต่างจังหวัดอารมณ์ไฟฟ้าดับนะฮะ Hybrid ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นของ Goodwe นะครับซึ่งรุ่นนี้ผ่าน list การไฟฟ้าเรียบร้อย ลูกค้าจะติดเพื่อขอขนานไฟก็ได้นะครับแล้วก็มีการรับประกันถึง 5 ปีนะครับ ไฮบริดตัวนี้ 5 กิโลวัตต์นะครับใช้แผง 500 น่าจะประมาณ 540 วัตต์ทั้งหมด 12 แผง โดยส่วนนี้นะครับกำลังการผลิตเนี่ยนะครับเราผลิตเข้ามาเนี่ยเราจะเอาสต็อกไว้แบตเตอรี่ก่อน เหลือเท่าไหร่เราจะเอาไปจ่าย load และ feed เป็น on grid อันนี้คือฟังก์ชันการทำงานเขา logic ของไฮบริดนะครับไฮบริดนี่คือ หลาย ๆ อย่างมาผสมกันนะฮะรถยนต์ไฮบริดมีมอเตอร์มีน้ำมันมาผสมกันครับระบบโซลาร์อินเวอร์เตอร์ก็เหมือนกัน เรามีแผงโซลาร์เข้ามา เรามี grid การไฟฟ้าเข้ามา เรามีแบตเตอรี่ร่วมเข้ามานะครับ หลาย ๆ อย่างพวกนี้ครับเราสามารถตั้งฟังก์ชันให้มันทำงาน ให้มัน backup ให้มันจ่ายไฟให้มันเก็บไฟหลาย ๆ อย่างได้นะครับ พวกนี้เราตั้งเองได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับในคลินิกเนี่ย เวลาแผงผลิตเข้ามานะฮะเราจะสต็อกไว้เก็บไว้ในแบตเตอรี่ก่อนนะครับโดยแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับของคลินิกเนี้ยขนาด 10 กิโลวัตต์อาวแต่ว่าแผงกำลังการผลิตของเราเนี่ยด้วย 5 กิโลวัตต์นะ เราสามารถผลิตได้ต่อวันเนี่ยประมาณ 25-30 หน่วย peak ๆเราเอา 10 หน่วยมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ก่อนไอ้ไฟที่เหลือเนี่ยเราสามารถจ่าย load เป็น on grid ได้ปกติ นะครับเหมือน on grid ปกติเลยไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถช่วยลดค่าไฟได้ มี 2 ประเภทด้วยกันคือประเภทแรกเนี่ยคือลูกค้าเอามันก่อนอยากเล่นแบตเตอรี่เป็นเทรนด์ที่เป็นเล่นแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับแล้วก็ลูกค้าที่ 2 คือความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับอย่างเช่นบ้านต่างจังหวัดเนี่ย เวลาเขาไฟฟ้าดับเนี่ยมันจะดับนานเป็นชั่วโมงนะครับถ้าไฟดับเนี่ยมันเหมือนเป็นเคสอุบัติเหตุเลยครับเวลาทำฟันอยู่เนี่ยกรอฟันอยู่เนี่ยคือไฟดับเนี่ยคือคุณหมอทั้งลูกค้าเลยก็นิ่งไปเลยไม่สามารถทำอะไรต่อได้ถ้ามีแบตเตอรี่มาสำรองเคสตรงนี้การทำงานของคุณหมอหรือคนไข้เองเนี่ยจะ smooth ต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องห่วงว่าไฟจะดับหรือไฟฟ้าไม่มาไฟฟ้าไม่เสถียรแล้วนะครับเรามีไฟใช้ต่อเนื่องแบตเตอรี่ลิเธียมมันนับเป็น cycle เนาะนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 cycle นะฮะ 3,000 cycle ถ้าเอามาใช้กับระบบโซล่าเราตี 1 วันเนี่ยคือ1 cycle นะครับเราตีรวมๆก็คือ 3,000 วัน ครับ1ปี 365 วันครับโดยเฉลี่ยแล้วอายุแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยประมาณเกือบ10 ปี นะครับประมาณนั้นเลย หลายๆหลังวางแผนใช้รถไฟฟ้านะฮะเพราะว่าเทรนด์รถไฟฟ้ากำลังมานะพี่จะแนะนำลูกค้าอย่างนี้คือแบตเตอรี่ระบบโซล่าที่เราลงเนี่ยมันเป็นสเกลเล็กมากนะครับมันแค่ 5 กิโลวัตต์ 10 กิโลวัตต์เองนะครับแต่รถไฟฟ้าเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยเขามีแบตเตอรี่แบงค์ที่ใหญ่มาก อย่างน้อยๆเนี่ยคือ 50 กิโลวัตต์ตอนนี้นะซึ่งมันแบงค์ใหญ่มากๆนะครับถ้าจะเอาระบบโซล่าไปชาร์จรถไฟฟ้าพวกนั้นเนี่ยพี่แนะนำอย่างเดียวคือระบบ on grid เท่านั้น นะครับแล้วชาร์จตอนกลางวัน อันนี้จะคุ้มที่สุดครับ โอเคครับอันดับแรกเลยนะครับงานติดตั้งเราต้องเป็นไปตามมาตรฐานวิศวกรรมไฟฟ้าของประเทศไทยนะฮะมีการร้อยท่อจุดต่อจุดสัมผัสต่างๆสายไฟมีการใช้หางปลาทั้งหมดนะครับรวมถึงขนาดสายไฟที่หลายคนมองข้ามกันนะครับสายแบตเตอรี่อย่างเงี้ยบางคนเอาสายเบอร์เล็กๆไปต่อไปใช้งานเนี่ยอันเนี้ยมันค่อนข้างอันตรายเพราะว่ากระแสจากแบตเตอรี่มันกระแสสูงมากเราต้องใช้สายไฟจากแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับเข้าหางปลาดีๆบัดกรีตะกั่วจะดีมากเลยนะครับอันนี้ส่วนของสายไฟนะครับส่วนของงานติดตั้งแบตเตอรี่ต้องเอาไว้ใน storage ของเขามีห้องมีกล่องเก็บอย่างมิดชิดนะครับไม่ให้สัตว์หรือ ผู้คนเนี่ยไปแตะต้องแบตเตอรี่ได้ง่ายนะแบตเตอรี่ Hybrid นะครับระบบ Hybrid เนี่ยรับประกันงานติดตั้งเลยนะคือ2ปีอันนี้เฉพาะงานติดตั้งนะครับส่วนอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่นี่คือยาวๆ5ปี โอเคเนื่องจากระบบ Hybrid นะมันมีแบตเตอรี่เข้ามานะครับการบำรุงรักษาเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นณส่วนของแบตเตอรี่นี่แหละนะครับหนึ่งเวลางานติดตั้งนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยทำห้องให้เขานะครับทำห้องใต้บันไดหรือห้องข้างนอกอะไรก็ได้นะครับคือให้ห่างจากเด็กสัตว์เลี้ยงหรือบริเวณห้องที่เราอยู่กันบ่อยๆนะครับเอาไปให้ไม่ให้เป็นส่วนตัวของห้องของมันเลย แต่ว่าเนื่องจากที่มันเป็น free maintenance เนี่ยเราก็ไม่ควรจะละเลยแบบว่าขาดการบำรุงรักษาซะเสมอไปสักอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งเราควร blow เป่าฝุ่นอะไรเกี่ยวกับพวกในกล่องแบตเตอรี่นะครับบ้างๆหรือถ้าเกิดว่าพบความผิดปกติอะไรเนี่ยอย่าพยายามแก้ไขเองนะครับให้โทรหาทีมช่างหรือ ผู้ชำนาญงานมาแก้ไขดีกว่านะครับ สำหรับคนที่ศึกษา solarcell นะถ้าอยากเล่นระบบที่มัน advance ขึ้นหน่อยนิดนึงก็คือระบบ Hybrid ที่มีแบตเตอรี่ support ด้วยนะครับโดยลูกค้าหลังๆเนี่ยเขาสนใจกันมากเพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมกำลังมาโดยผมและพี่หนุ่มเนี่ย solution ที่ใช้แบตเตอรี่เนี่ยเราจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับซึ่งเป็นเกรดเดียวกับที่รถ BMW ใช้งานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยเรื่อง performance ต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถมั่นใจได้ตรงนี้นะครับ